โอ้โอ้เฮ้ยเขาลักพาตัวเขาลักพาตัว
คุณทำผมอะไร
เฮ้ยมาลิตเติ้ลโพนี่มาลิตเติ้ลโพนี่
กลับหน่อยกลับหน่อยคุณกัน
โอ
กลับหน่อย้
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่แท็กซี่โอ้ผมว่าเดินเองก็ได้มั้งผมว่าเดินเองก็ได้
ซี่แท็กซี่
ตื่นตื่นตื่น ตื่น
โอ้ยคุณป้องโดนโอ้ยผมก็โดนโอ้ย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 ตอนละอย่างโอ้ยทุกคนโดนจับทุกคนโดนจับอ่ะผมถอยนะโอ้ย
สู้สู้สู้ เฮ้ย
พิวกันหมดเลย
วันนี้กดซุปกวนตีนนะครับ วันนี้ผมจะแป๊บโพ1 วัน
เป็นคนตีทุกวันไหมเนี่ย
จะบ้าพอ
อีผมต้องอยู่ใกล้ลีโอด้วยเนี่ยไอตัวเหม็นอี
ถ้าเต้น
โอ้โย
อะไรอ่ะ
อ้าว อ๋อโอเคโอเค
เขาไม่ใช้หรอกเดี๋ยวผมร้องเอง Would you dare look over your shoulder
ร้องเลยร้อง เลย Yeah let's go ไมเคิลแจ็คสัน confirm
Would you ever turn your back again
เอ้าแล้วทำไมคุณแอนลี่ไปอยู่นั่นน่ะ
เขาชี้มาที่เราแอดลี่อะ
ไอ้ลิมคนอื่นเขาเอ็กกัน2017
อ๋อ
X อาซับเตอร์ฟิวเลยเนี่ย
แล้วเขาก็สแปมท่าไม่หยุดเลยคุณแอนลี่ของจริง
นี่มันไม่กูสมัครในโตอ่ะทำไมอ่ะ
ผมเอาตูดเป็นประกันเลยเฮ้
เฮ้ย
เอา
วัด
CPR เขาเร็ว
โอ้โอ้ CPR แม็กเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เดี๋ยวมันใคร
วัดวัดวัด
เอาผมคือแม็กวีสองครับผมแม็กวีสองผมเป็นน้องเขา
ไม่ได้แล้วผมต้อง CPR เอาทุกคนถอยไป
เฮ้ยโอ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 ้ยเกินไปเกินไป
เฮ้ยต้องทันระเบิด
อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยซวยบีกลูกด้วย
ไม่ดีไม่ดี
โอ้โอ้
ไม่ดี
โอ้กลัวแล้ว
เมื่อกี้ศพเดินได้ คือผมมีคำถามจากคุณแม็กมาหลายครั้งแล้วคือมีคนคุณ
ว่ามา
เคยไปกับตังเกงในจริงๆหรือเปล่า
ผมว่านะถ้าคุณอยากรู้คำตอบแล้วก็โอ้ยผมต้องการพอดีเลยไปไปไปหนีหนีหนีไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปรีบหนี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 เร็วเร็วเร็วผมไม่อยากตอบไปเร็วไปเร็วเร็วเข้า
นี่
วิ่งวิ่งวิ่งรีบไปรีบไป
สี่
ไปให้ไวที่สุดเร็ว จะได้ไปไม่ได้วันเนี้ย
ไอ้อ้วนนะ
โอ้ยแล้วคุณการนั่งชิลจัดเลยอ่ะวันหยุดของแท้อันนี้คุณสร้าง
มาหนึ่ง
โอเค
เองเลยเหรอ
นี่ผมเสกมาจากไม้ผมมันงอกมา
เดี๋ยวผม เดี๋ยวใครเป็นอะไรบ้าง
เป็นเกย์
แต่เราใครที่ชอบบุคลอยเยอะสุดลงไปข้างล่าง
โอเคเรียบร้อยไปลาก่อนครับคุณเลียว ไปแล้วหนึ่งวันหยุดของท่านน่ะหมดแล้ว
ไอโนโทจิ ไอโนโทจิ
โอ้ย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 
เอาจริงเอาจริง
อะไรวะ
ที่โอลา
เอาเดี๋ยว
เนี่ย
ได้ไงเนี่ย
Youtuber Forsaken เมื่อว่างเกินไปเฮ้ย
มันเต้นอย่างนั้น
เอ้ยคุณกันเต้นได้
วัดนี่อะไรเนี่ย
เอวพิว
มันเขย่าแต่ขา
เอ้ยเขย่าแต่ขาโอ
บ้ิงบังบังบิงบังบังบิงบังบังบังอ่ะ
เดี๋ยว jibbie เป็นพิบบี้ jibbie เป็นพี่บี้
jibbie jibbie
ของไง
พี่
หมายความว่าไง
จิบบี้เป็นพี่บี้สองฟองดีไหม
เอาไว้คุณป้าเอาไว้คุณป้า โอ้เฮ้ย
ผมก็อยากรู้ผมเลยอยากรู้ไงมันคืออะไร
เฮ้ยคลิกเตโตได้ด้วยเตโตเตโตเตโตโปเตโตขอจัดติดคอร์หน่อยครับไป
ไปเลยเอลเดลเด
ไปด้วยไปด้วย
เดินทาง
ลเดล
let's go
เดลเดล
แล้วไปได้หมดเลยไงประเด็น
เดล
ไปเลยเราไปด้วย
เดล เดล
เฮ้ยไอเดี
กันทั้งหมด
เดล
ยแฟนอ่าน
เดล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 
ไปเลยวันเฟรมแมนมีอยู่จริง ไม่นะคุณกันติดเฮ้ยเฮลวี่นะมันญาติผม
โอเค
เดินไม่ไหวแล้วมึง
จริงผมกำลังคองแคงคองแคงเอ้ยโอ้ย let's go boy โซเดอร์ชอบเล่นจักรยานโอ้ let's go
กูเดินไม่ไหว กินเยอะ
let's go let's go let's go
Let's go to the club
เฮ้ยพากูไปหน่อยกูอ้วน
Come in my soul โอ้ยโซเดอร์ขี่จักรยานสนุกจังเลยโอ้ยโอ้
ยังมี
ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาไปโรยแรปเตอร์ของฉันเอ้าสวัสดีครับทุกคนพวกคุณกำลังดูคลิปอยู่ใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้แต่ว่าผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะแนะนำพวกท่านเหมือนกับแรปเตอร์ตัวนี้ที่ผมกำลังขี่อยู่ตัวนี้ชื่อน้องน้อยหน่าชื่อน้องน่ารักไหมเอาไม่ใช่ถ้าพวกคุณนึกถึงร้านเติม
อะไรอ่ะ
Robux ราคาถูกผมขอแนะนำเลยร้านตาลัดบักร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้องซาลัดบักนี่ไงสแนปหน้ามาเฟียโซดิดนิ้ว
เนี่ยครับนามาเฟสโซ
เย้ผมดิดนิ้วเหมือนมาเฟียโซได้แล้วว้าวโอ้ยอย่างเท่ปาปาปา
Yeah คุณรู้ไหมคุณแม็ก
ว่าไงครับ
ว่าลิงของคุณน่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรวะอันนี้
หรือว่า
มันน่ากินเพียงใด
คืออะไรวะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ
แย่แล้วแย่แล้วผมหนีก่อนวิ่งหนีเลย
อะไรกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าพิษ
โอ้ยโอ้ยโหมอเตอร์ไซค์สายซิ่งโอ้โห โอ้โหคุณกันโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเลยพวกไม่รู้เว้ยโอซูเด็กแว้นเก่า
โอเคโอเคครับ
โอเคถ้าเกิดคุณไม่ลงพรุ่งนี้นี่ผมจะฆ่าคุณแน่ผมอุตส่าห์แบบเอามอไซค์เนี่ยไปเช่ามา20 บาท
เช่าว่า20 บาท
น่ากลัว
20 บาทก็เอาเนาะกูโอนให้ก็ได้นะตอนได้20 บาทอะ
ขอหน่อยคุณจิมมี่ผมจะเอาไปเติมมันพันแมน
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวถ้าคุณไม่เป็นผมจะยึดมอไซค์คุณนะ
โอ้โหยึดเลยเหรอคุณยึดของเล่นคุณกันไม่ได้นะ
โอ้ย เป็นอะไรอ่ะมึงเป็นใครอ่ะไปยึดมอไซค์เขา
ทำไมท่าเขาแบบน่ากลัวมาก What the
เฮ้ยมึงลองมายืนอย่างนี้ดิเนี่ยใช่เลยเนี่ยใช่เลย
โอ้ยโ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 อ้โอ้โอ้ติดเลทแล้ว
เฮ้ยพวกมึงให้หัวหน้าอยู่ข้างหน้าดิวะเอ๊ะ
อะไร
อ๋อขอโทษครับ
อ๋อขอโทษครับ
อันครับมาแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหนี่นาย
โอ้โห
ขโมยมอไซค์พ่อกูมา
MC4
Right.
MC4 นายไปทำอะไรพ่อเขา
เอาคืนมา มอไซค์พ่อกูไอ้นี่
แน่นอนว่าผมเตรียมเงินจ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
เท่าไหร่
ไหนไหนไหน
แป๊บนึงอย่าดันผมสิครับอย่าดันผมจะตกแล้วผมจะตก
จะผลักตกอย่างเดียวเลย
จะตกแล้วจะตกแล้วจะตก
จะผลักตกอย่างเดียวเลย
โอ้ยเหี้ย
ว้าย
ตองนี้เดอะคิงมึง
นี่หัวหน้าฆ่าเขาเหรอ
กูไม่ทำอะไรเลย
โอเคและนี่คือค่าเงิน10 ล้านของคุณที่ลูกน้องผมติดหนี้คุณเอาไว้
เฮ้ย
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
มาเฟียแม็กมานี่ครับ
หัวหน้าผมควรไปดีไหมอะผมรู้สึกกลัว
มึง ไปเถอะ
อ๋อผมไปก็ได้
ถ้ามึงตายนี่ไม่ใช่ละ
โอเคมาแล้วว่าไงเฮ้ย เดี๋ยวรถเอเลี่ยนก็มา What?
เล่นอีเลียดีกว่า
อันไหน
เฮ้ยไอ้ด่านเนี้ย
อะไรอะพิงกี้พาย
ผม โซ
ฉันเห็นแกแล้
โอ้ยผมแพ้เสียงในหัว
วคุณแม็กคราว <laughs> มัน skin เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ อย่าทำร้ายหนูเนี่ยหนูเต้นโชว์เลยแต่ โอเคไปแล้วโดนหลอกไปซะ
เปลี่ยนตัวไล่เลย
ดีก็
เปลี่ยนตัวไล่เลยกลัวแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ดูกับฉันสิ
เนี่ยหลุดตัวใหม่อุมามุสุเมะเนี่ย
อะไร
ไม่เป็นสาวได้ไงอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรามาโปรเจกต์ใหม่
เอา
พี่ขาวจั๊วเลยโอ้ยอย่างนี้ผมเต้นเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทำไมมันโดนมันช็อตอ่ะ
เอา
เอ้ามันฆ่าอุมามู
อ้าว
ไม่
ซุเมะไปแล้ว
เอ
ตายเลย
พิกกี้พายพิกกี้
า
หายแล้ว
พายกูกัน
ตาย ไม่ตายอ่ะวันช็อตเลย
ขอไปหาพิกกี้พายมาดิปลุกความเป็นชายในตัวเองก่อน ความเป็นชาย
เขาว่าไง
ผมตายแล้ว
โอ้ขอ
นี่แน่ไอ้เมนอ้วนเลย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วคุณมาร้องอะไรที่ศพผมเนี่ย
นายกล้าทำฉันได้ยังไงมานี่เลย
คุณ jibbie ขอพิซซ่าที
อ้าว
กูไม่ใช่อีเลียน
วอลสปีดเอาอะไร
เอ้าโอ้ยกูโดนเหลี่ยมกูโดนเอาคุณแม็กคุณต้องเป็นเจฟเดอะ
อ้าว
roblox ได้ไง
เฮ้ยผมเป็นเจฟเดอะเลโก้ว้าวโอ้โหมันเลยโนลี่กับเจฟเดอะคิลเลอร์อ่ะ
มาได้ไงเนี่ยเดี๋ยว
ไปเนี่ยไป
มา
ผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเอง
ฟอลลิงคิงพิซซ่าฟอลลิงคิง
ผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเอง
ไป
ไอ้ฟอเรน
ของดีด้วย
เดี๋ยวอยาก
คิง
โอ้ยเตะเลยอ๋อผมโดน
ทำร้ายฟอลลิงคิง
เรียบร้อยเฮ้ยเห็นรูป
เนี่ย
ปัด
ปั้นนี้ไหม
อ้าว
ฟังคำของฉันดีๆนะ This is your mom.
ผมซ้ำให้ อะไรวะเนี่ยไอ้เกมเถื่อนก็สนุกดีนี่หว่าไม่ใช่
เลยตายเจ็บเลย
เฮ้ยผมชอบเพลงอ่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพลงโคตรมัน
เอ้ยมึงหุ่นพอกูเลยเนี่ย
ผมกด emote ไม่ได้เอากดได้นี่หว่า โอ้โหเสียงตบ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคือผมสงสัยแล้วเขาเอาดีไปที่คอยเบิร์ดได้ไงวะเนี่ยอ้าว
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับกด